สวัสดีครับร้าน ทีเค โซล่าเซลล์ ครับวันนี้มานำเสนอชุดโซลาร์เซลล์ผลิตไฟนะครับสำหรับใช้ในบ้านหรือว่าอยู่ในรถ camper นะครับ ลูกค้าจะไปติดตั้งที่บ้านที่สวนที่นาได้หมดนะครับประหยัดไฟ หรือว่าจะไปติดในรถ ไว้ไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดนอนแคมปิ้งได้ครับ ตัวนี้สามารถใช้แอร์ 19,000 BTU ถึง 12,000 BTU ได้นะครับอินเวอร์เตอร์เป็นแบบไฮบริดครับผม อินเวอร์เตอร์ขนาด 1,200 วัตต์ peak นะครับเป็นหม้อแปลงโทรอย สามารถ peak ได้ถึง 3 เท่าครับ ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกอย่างครับกระทะไฟฟ้าหม้อหุงข้าวทีวีตู้เย็นพัดลมหลอดไฟ สว่านหินเจียไฟเบอร์ตัดเหล็กใช้ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทดลองเปิดอุปกรณ์ครับ เดี๋ยวเปิด แบตเตอรี่ครับผม แล้วก็เปิดไฟ 220 โวลต์ขึ้นครับตอนนี้อินเวอร์เตอร์ทำงานแล้วนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นปลั๊กไฟ 220 โวลต์ครับ มีแอมมิเตอร์บอกค่าวัตต์ ค่าโวลต์ที่ใช้งานครับแล้วก็แอมป์ที่ใช้ครับผม ส่วนด้านนี้เป็น ช่องจ่ายไฟนะครับผม สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้4เครื่องพร้อมกันครับนี่ครับ USB เลย ช่องนี้ได้2เครื่องช่องนี้ได้2เครื่องครับ ตรงนี้เป็นช่องเสียบที่จุดบุหรี่ครับขนาด12โวลต์ครับ แล้วก็ยังมีไฟ24โวลต์ครับขั้วบวกขั้วลบต่อให้ครับ ตรงนี้เป็นหลอดไฟหน้าตู้ครับผมเราสามารถเปิดได้ครับนี่ครับ เปิดไฟหน้าตู้ไฟจะมีทั้งหมด3ด้านครับนี่ครับ รอบๆตู้เลยครับ เพื่อเราจะต้องเปิดไฟเพื่อให้ความสว่างรอบๆบริเวณตู้ครับสามารถเปิดได้ครับมีลูกเล่นให้เยอะครับ เดี๋ยวเราดูภายในตู้ครับ ภายในตู้จะบรรจุแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด200 แอมป์2ลูกครับต่ออนุกรมกันเป็น24โวลต์นะครับมีพัดลมระบายอากาศครับ อุปกรณ์เดี๋ยวเราจะเก็บสายอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อความสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับเปลี่ยนไฟ 20 โวลต์เป็น 12 โวลต์เพื่อจ่ายไปที่หน้าตู้ครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ตัว step up voltage นะครับ เพราะว่าเราสามารถ ชาร์จไฟจากรถยนต์เพื่อจะมาชาร์จแบตได้ด้วยครับ ตัวนี้ใช้แหล่งชาร์จพลังงานได้3แหล่งครับ1คือโซลาร์เซลล์2คือชาร์จไฟจากรถยนต์ ถ้าเราไปติดตั้งในรถนะครับ3คือเสียบปลั๊กจากภายนอกนะครับผม นี่ครับเป็น power plug นะครับสามารถเสียบไฟจากภายนอกเข้ามาชาร์จแบตได้แล้วก็ใช้งานได้เลยครับ ตัวนี้เป็นช่องต่อ แจ็คตัวนี้เป็นแจ็คเสียบกับรถยนต์นะครับที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับชาร์จไฟได้ด้วยเวลาเราเดินทางขับรถครับส่วนด้านนี้ก็คือเป็น หัวสำหรับต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้าครับ จุดนี้รับได้ตั้งแต่1ถึง4แผงเลยครับแผง300กว่าวัตต์ครับผม อินเวอร์เตอร์ตัวใหญ่แข็งแรงทนทานครับ นี่คือชุดคร่าวๆครับ ราคาอยู่ที่ 49,000 บาทครับราคาไม่แพงเกินไปครับสำหรับอุปกรณ์ที่เราได้และ กำลังไฟที่ได้ครับราคานี้ยังไม่รวมแผงโซลาร์เซลล์ครับสนใจติดต่อได้ที่ร้าน ทีเค โซล่าเซลล์ครับขอบคุณมากครับ
ส่งมาฉันก็ ลงผิด